อยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมวันนี้ผมจัดแพ็คคู่มา สอง คันนะครับต้องบอกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันทั้งคู่เลยนะครับเราซื้อเข้ามา สอง คันคู่กันมีรุ่นท็อปและรุ่นรองท็อปใครสนใจนะ Toyota Altis ที่เป็นตัว Minor Change เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Hybrid แบบนี้นะครับไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลย
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเบสออโต้นะครับอยู่กับผมอยู่กับรถสวยเหมือนเดิมวันนี้ผมจัดแพ็คคู่มา สอง คันนะครับต้องบอกว่าเป็นรถประหยัดน้ำมันทั้งคู่เลยนะครับเราซื้อเข้ามา สอง คันคู่กันมีรุ่นท็อปและรุ่นรองท็อปนะครับใครสนใจนะ Toyota Altis ที่เป็นตัว Minor Change เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด Hybrid แบบนี้นะครับไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลยนะครับคันแรก คันแรกสีดำ หนึ่งจุดแปด Hybrid Middle หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบ นะหน้า Minor Change ใหม่หมดไฟหน้าใหม่ทุกอย่างใหม่หมดทั้งคันนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะดูล้อแม็กนะครับเป็นขอบ สิบหก นะครับยาง Continental นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับดูภายในซะก่อนเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าคันนี้นะครับพวงมาลัยนะ minor change เบาะหนังนะครับ สวยๆหน้าจอ touch screen แอร์ออโต้นะครับเกียร์อัตโนมัติพร้อม wireless charge โหมดการขับขี่ สี่ โหมดคันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะประหยัดน้ำมันโคตรๆ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลลิตรนะครับห้องโดยสารอย่างกว้างเดี๋ยวเข้าไปดูเลยเดี๋ยวเข้าไปชมพร้อมกันนะดูห้องโดยสารซะก่อนเป็นไง กว้างไหมครับ กว้างมากพร้อมกล้องบันทึกหลังมาให้เรียบร้อยมีแอร์ด้านหลังให้อีก นะครับตัวนี้ด้านท้ายก็ minor change ใหม่หมดเหมือนกันนะ minor change ใหม่หมดพร้อมเซ็นเซอร์สองจุดนะเพราะอะไรทำไม Altis ถึงเป็นรถที่ไม่ค่อยมีมือสองโฉมนี้นะครับคนใช้เยอะเก็บเยอะเพราะว่ารถใช้ดีมากนะครับห้องโดยสารด้านหลังห้องเก็บสัมภาระอย่างกว้าง กว้างโคตรๆกว้างมากๆนะล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กนะครับอุปกรณ์บล็อกเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบโครงสร้างเดิมหมดนะครับคันนี้คือ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Middle นะครับคันสีดำคันนี้นะและคันถัดมานะครับไปชมเลย ตัวท็อป ตัวท็อปเลย หนึ่งจุดแปด Hybrid High แล้วใครเปิดฝากระโปรงไว้วะเนี่ย หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับดูด้านหน้านะครับต่างจากคันสีดำเมื่อกี้นะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เหมือนกัน Daytime แอล อี ดี มีเหมือนกันคันนี้เพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามานะครับแล้วก็โลโก้ที่เป็น ทรี ดี นะครับแล้วก็โลโก้ที่เป็น ทรี ดี นะครับเพราะฉะนั้นบ่งบอกได้เลยว่าออปชั่นด้านในเนี่ยโคตรท่วมนะแล้วก็ล้อแม็กลายใหม่เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับแล้วคันนี้รัดด้วยยางแพงด้วยนะ โตโยต้าปี ยี่สิบสาม ครับ ยางเหนียวนุ่มหนึบนะต้องยกให้ยางตัวนี้เลยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับมี blind spot มี blind spot ให้เรียบร้อยนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย full multifunction นะดูแล้วก่อน ล็อกความเร็ว Adaptive Cruise Control Lane Keep นะครับครบถ้วนคันนี้เลขไมล์เก้าหมื่นครับ เลขไมล์เก้าหมื่นพร้อม Head Up Display มีให้ครบนะครับ จอแสดงผลสะท้อนขึ้นกระจกนั่นเองนะครับ Air Auto Gear Auto Wireless Charge เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold คือผมติดใจตรงที่ว่ามันเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่แหละ มันเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านี่แหละนะครับ แล้วด้านในนะเป็นไง ใหม่กริบสีดำเงาแวบพร้อมแอร์หลังนะครับ แล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ และด้านท้ายดูซะก่อน สีเทานี่มันหล่อลงตัวจริงๆนะเซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับนะใครสนใจนะครับ Toyota Altis นะครับ ทั้ง สอง คัน สอง รุ่นวันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า detail เยอะ ออปชั่นเยอะ และที่สำคัญรถทั้ง สอง คันนี้นะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่ warranty ศูนย์ยังอยู่ สาม รายการ รายการที่ หนึ่ง นะครับ ประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลยังอยู่ทั้งคู่นะครับ สอง นะครับ ระบบ HYBRID ทั้งคันเลยนะ รวมอินเวอร์เตอร์ ห้า ปี จากศูนย์ toyota ยังอยู่ทั้งคู่นะครับ สาม นะครับ ประกันแบตเตอรี่ HYBRID สิบ ปี สิบ ปีครับ ยังอยู่ถึงปี สองพันสามสิบ ทั้งสองคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อได้เลยครับ